น้องโจธวัชชัย ถือว่าเป็นน้องชายที่ที่ไปรักมากที่สุดคนหนึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่โจก้าวเข้ามาอยู่สิงห์มิวสิกในรอบที่สองโจก็มาอยู่ที่ที่บ้านบ้านกับพวกเราทั้งสามคน ไม่เคยเกี่ยงที่นอน ไม่เคยเกี่ยงว่าวันนี้จะมีรถไปทำงานไหม ว่ามีใครมารับไหม น้องเป็นเด็กคนหนึ่งที่ขยันมากๆ ถ้าวันนี้เขามีงานหรือเขาได้รับมอบหมายอะไร เขาจะเต็มที่กับมันเสมอ ทุกๆคอนเสิร์ต ก็อยากให้รักในตัวตนของน้องจริงๆ น้องคือเด็กที่น่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่มีคุณภาพคนหนึ่ง น้องน้องไม่เคยย่อท้อ ผมเห็นเวลานั่งกินข้าวอยู่อะพรุ่งนี้มันจะมีงานคอนเสิร์ต เขาก็ใส่หูฟังแล้วเขาก็ฟังเพลงแล้วก็ฝึกร้องไปของเขา ดีใจที่วันนี้ทุกคนที่รักนุกปายที่รักพวกเราชาวบ้านสิงห์รักน้องโจธวัชชัย รักในตัวตน รักในทุกๆอย่างที่เป็นน้อง วันเกิดปีนี้พี่ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ เป็นเด็กที่เติบโตในทุกๆวันเรื่อยๆ ขอให้เฮงๆ ดังๆ สู้ๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ